สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถ บรรทุก รถหกล้อทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับปีสี่สิบ NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบนะครับ ห้างแท้นะครับ เครื่องดีคัสซีสวย กระบะกับคอกขึ้นไหมนะครับเป็นเหล็กทั้งลูกนะครับยาวสี่เมตร สามสิบ กว้าง เมตรเก้าสิบนะครับ ยาวสี่เมตรสามกว้างเมตรเก้าสิบนะครับ NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับปีสี่สิบ พร้อมใส่งานเอกสารพร้อมโอน เก็บงานให้แล้วทั้งคันนะครับ สวยๆกันเลย สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นบาท สำหรับ NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรง นะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน นะครับ คัสซีงามๆนะครับ คัสซีสวยๆยางไม่หกเซนนะครับยางไม่หกเซน คัสซีงามๆยางไม่หกเซนนะครับ คัสซีงามๆยางใหม่หกเส้น นะครับคัสซีสวยนะครับ กระบะเป็นกระบะเล็กทั้งลูกนะครับเป็นกระบะเล็กทั้งลูกขึ้นไหม ขอกับไม้นะครับ ขึ้นในไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนะครับภายใน ภายในก็ขาดเฉพาะเครื่องเล่น นะครับ ภายในสวยๆนะครับ บอกกับห้อยไม่แล้วนะครับ งามๆเลยนะครับ NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรง กระบะเล็กข้างลูกขึ้นไหมนะครับ ยางไม่หกเซน ยกหัวนะ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆเลยบ่ดันบ่อายนะครับ เครื่องนิ่มๆบ่ดันบ่อาย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆบ่ดันบ่อายนะครับผ่ากันความร้อนก็ยัง อยู่อยู่นะครับ ยังอยู่อยู่ นิ่มๆเลยนะครับสำหรับเครื่อง เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ บ่หลวมบ่ดันบ่อายนะครับ สวยงามรถคันนี้นะครับสวยงามมาก NKR ร้อยยี่สิบแรงปีสี่ศูนย์ ห้างแท้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจกับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรถ NKR หนึ่งร้อยยี่สิบแรงตัวนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ เราก็ทาง YouTube นะครับ ซื้อ-ขาย รถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำสำหรับพิกัดอู่เฮานะครับพิกัดอู่เฮาตั้งอยู่บ้านหนองตอ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ถนนปัทมานนท์สายสองหนึ่งสี่นะครับ ออกจากอำเภอจตุมาทางอำเภอเกษตรวิสัยสี่กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ถ้า ท่านใดที่หาบ่เห็นกะ โทร มาก่อนนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้ให้ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ด พร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของท่านลูกค้า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ